วันนี้เราออกเดินทางไปราชบุรีกันค่ะแม่ดื้อไม่เคยไปสักครั้งเลยนะคะนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ได้ไปแถวนั้นนะคะคุณยายไปด้วยค่ะแล้วก็ไม่รู้ทางนะคะ Google Map เท่านั้นค่ะที่พาเราไปถึงจุดหมายปลายทางแม่ดื้อก็ออกเดินทางกันประมาณสัก 9 โมงเช้าค่ะเพราะว่าเราไม่ได้กะว่าจะไปค้างนะคะเราจะมาแบบไปเช้าเย็นกลับก็ผิดนัดน้องเข้ามาหลายทีแล้วนะคะน้องแหม่มหรือว่าน้องพิมรี่พายของแม่ดื้อค่ะที่เคยอยู่นอร์เวย์มาด้วยกันรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยครัวไกลบ้านคือน้องเขาซื้อหนังสือคู่สร้างคู่สมค่ะน้องเขาซื้อมาอ่านแล้วทีนี้เขาก็เลยเห็นเว็บครัวไกลบ้านพอเขาเข้าไปเขาก็เห็นแม่ดื้อไปลงสูตรอาหารไปทำอะไรอยู่ในเว็บนั้นนะคะเขาก็เลยดูว่าเอาอยู่ประเทศเดียวกันก็ตามหาแม่ดื้อจนมาเจอกันจนเป็นเพื่อนกันมาจนทุกวันนี้เลยค่ะอันนี้ก็เป็นเพื่อนทางอินเทอร์เน็ตนะคะทางออนไลน์แล้วน้องเขาก็มาอยู่นอร์เวย์อยู่นอร์เวย์เสร็จเขาก็ย้ายไปอยู่พัทยาก็ไปอยู่ใกล้บ้านแถวบ้านแม่ดื้อนะคะก็ไปเป็นเพื่อนกับคุณยายอีกเขาก็เรียกกันเป็นพี่สาวกับน้องสาวนะคะพี่วันกับน้องแหม่มนะคะตอนนี้น้องเขามาซื้อที่ปลูกบ้านใหม่นะคะอยู่ที่ราชบุรีแม่ดื้อก็มาดูนะคะบ้านก็เพิ่งสร้างเสร็จก็บ้านน้องเขาก็สวยค่ะทำ2ชั้นเลยก็4ห้องนอนนะคะห้องนอน2ห้องนอนอยู่ด้านล่างแล้วก็ด้านบนก็จะมีห้องพระแล้วก็มี2ห้องนอนก็น้องเขาก็บอกว่าพี่ไม่มาสักทีหนูปูที่นอนรอพี่หลายวันแล้วนะคะเพราะตอนแรกกะว่าจะไปตอนเย็นๆแล้วก็ไปนอนค้างคืนหนึ่งพอดีเพื่อนแม่ดื้อมาหาที่พัทยาก็เลยไม่ได้ไปนะคะเพื่อนที่นอร์เวย์ค่ะเขามาเที่ยวเมืองไทยแล้วเขาแวะมาเที่ยวพัทยาก็เลยออกไปเจอเพื่อนก่อนนะคะแล้วก็มาหาน้องแหม่มที่หลังเพราะว่าซื้อของฝากมาแล้วก็ลูกสาวน้องแหม่มเขาก็ฝากของมาให้ที่แม่ดื้อไปเอาที่ท่าเรือถ้าใครตามคลิปเก่าก็จะเห็นนะคะส่วนที่ตรงนี้เป็นที่ข้างกันนะคะก็จะมีคนนอร์เวย์เพื่อนของแหม่มเขามาซื้อไว้เหมือนกันค่ะตอนที่น้องแหม่มเขามาซื้อเนี่ยตอนนั้นแม่ดื้อทำร้านอาหารอยู่นะคะยังเปิดร้านอาหารที่นอร์เวย์อยู่น้องเขาก็ถามว่าพี่เหมียวมาอยู่ด้วยกันไหมแม่ดื้อก็ถามคุณยายอะคุณยายบอกว่าไม่เอากูไม่เอาหรอกกูไม่รู้จักใครเลยทั้งนั้นคุณยายเขาจะแบบประมาณว่าจะต้องมีญาติพี่น้องมีคนรู้จักแต่แม่ดื้อไม่นะถ้าชอบตรงไหนอยู่ได้หมดค่ะก็เหมือนไปซื้อที่ที่นครสวรรค์แม่ดื้อก็ไม่รู้จักใครนะคะก็ซื้อหลังจากน้องแหม่มค่ะเพราะว่าน้องเขามาอยู่เขามาซื้อที่ที่ราชบุรีก่อนเขาถามแม่ดื้อว่าจะมาอยู่ด้วยกันไหมแม่ดื้อชอบปลูกชอบอะไรอย่างเงี้ยแม่ดื้อบอกว่าไม่เอาแม่ดื้อไม่ชอบไปทางนั้นแม่ดื้อชอบไปทางภาคเหนือโซนภาคเหนือโซนภาคอีสานนะคะก็จะชอบทางนั้นแต่ก็จะคำนวณว่าจากพัทยาก็ไม่ให้มันไกลมากอย่างนครสวรรค์เนี่ยไป4ชั่วโมงก็โอเคนะคะตอนนี้ก็มาดูสวนแล้วค่ะน้องเขาก็ปลูกของกินผักอะไรเยอะแยะเลยมีอะไรก็เก็บให้หมดเลยนะคะจนแม่ดื้อบอกว่าพอแล้วพอแล้วพอแล้วเพราะมันเยอะมากนะคะน้องก็บอกว่าน้อยหนาพอดีพี่เหมียวไม่ได้มาเมื่อวันเสาร์อาทิตย์แม่ดื้อไปวันธรรมดานะคะพอดีญาติของน้องแหม่มเขามาเขาก็เก็บไปเป็นกระสอบเลยค่ะน้อยหนาตอนที่แม่ดื้อไปก็คือลูกมันไม่มีลูกแก่น้องเขาก็จะเก็บให้เพราะเขารู้แม่ดื้อชอบกินเนาะนี่คุณยายได้สะเดาน้องเขาก็ไปเก็บไข่เก็บอะไรให้ได้ไข่มาแผงครึ่งเลยนะคะได้เยอะมากเลยตอนนี้แม่ดื้อก็เข็นนำมาไว้ใกล้ๆรถนะคะอันนี้คือลูกมะอึกนะคะไม่รู้ว่าทุกวันนี้มีคนรู้จักไหม มันจะเป็นมะเขือที่มีขนเอามาฝานเป็นแผ่นเป็นแผ่นแล้วก็ตำกับน้ำพริกกะปิอร่อยมากเลยนะคะแล้วก็มีมะเขือพวงอยู่2ต้นแต่ว่าเด็ดเราได้เยอะมากเลยค่ะจริงๆปลูกต้นเดียวก็กินไม่ทันนะเนี่ยแม่ดื้ออยากไปอยู่แบบบ้านนอกอย่างเงี้ยแต่ว่าก็นู่นแหละตอนแก่ถ้ายังไม่เป็นอะไรไม่ป่วยไม่ไข้นะก็คงจะไปอยู่แบบนี้แหละเหมือนกันก็ตอนนี้ก็เดินชมสวนตอนนี้มาทางโซนหน้าบ้านแล้วนะคะน้องก็บอกพี่เหมียวเก็บไปให้หมดเลยไม่เก็บมันก็แก่แม่ดื้อก็เดินเก็บตกนะคะต้นมะเขือทั้งหลายแหละน้องเขามาเก็บต้นสาเกให้แม่ดื้อด้วยอันนี้คือแม่ดื้อบอกให้น้องเขาปลูกให้แม่ดื้อนะบอกว่าแม่ปลูกต้นสาเกให้พี่ต้นหนึ่งเพราะว่าสมัยแม่ดื้อเป็นเด็กอะแม่ดื้ออยู่ธัญบุรีนะคะก็แถวแถวรังสิตเนาะถ้าใครไม่รู้จักก็เมื่อก่อนเนี่ยมันจะหากินง่ายมากสาเกเชื่อมทุกวันนี้แม่ดื้อหายากนะไม่ค่อยมีแล้วต้นสาเกเมื่อก่อนตอนแม่ดื้ออยู่แถวคลองอะต้นสาเกก็ยังพอมีให้เห็นนะเพราะใบเขาจะสวยใบเขาจะเป็นเอกลักษณ์แต่ทุกวันนี้มันไม่ค่อยมีแม่ดื้อก็เลยว่าสั่งให้ปลูกให้1ต้นนะคะน้องเขาก็จัดการให้เขาบอกพี่เหมียวสั่งให้ปลูกแล้วก็มาเอาด้วยนะก็เนี่ยค่ะก็มาเอาแล้วแล้วก็บอกน้องเขาว่าเนี่ยกว่าจะได้เจอกันเนาะโอกาสที่มันจะได้มาเจอกันมาเห็นกันเนี่ยมันก็มีไม่กี่ครั้งหรอกถ้าน้องเขาไม่ย้ายกลับนอร์เวย์นะเอาลืมพูดถึงลูกสาวเจ้าเบลล่าหมาน้อยตัวสีน้ำตาลขนฟูๆค่ะน้องเขาทำเรื่องทำเอกสารย้ายมาจากนอร์เวย์เลยนะคะย้ายสำมะโนครัวมาตอนกลับแล้วก็แวะกินข้าวแล้วก็แวะซื้อขนมซื้อของฝากที่นครปฐมอร่อยทุกอย่างเลยค่ะขนมอาลัวแม่ดื้อไม่ได้กินนานมากๆแล้วนะคะหอมแล้วก็แบบทำเม็ดเล็กๆพอดีคำจิ๋วๆชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนอะไรพวกนี้ก็อร่อยแล้วก็น้ำดอกมะพร้าวนะคะไม่ใช่น้ำมะพร้าวน้ำอ้อยนะมันสีเป็นขุ่นๆเหมือนน้ำอ้อยเลยแต่เขาเขียนว่าน้ำดอกมะพร้าวก็คือตัดมาจากดอกมะพร้าวให้มันหยดลงมาทุกเช้าค่ะคุณตาชอบมากแม่ดื้อซื้อมาฝากคุณตาเพราะว่าคุณตาไม่ได้ไปด้วยนะคะตอนกลับก็ Google พากลับไม่รู้ทางไม่ได้กลับทางเดิมค่ะแต่ว่าอันนี้สวยมีสะพานแขวนด้วยแล้วก็เป็นช่วงพระอาทิตย์ตกดินนะคะก็หมดไปแล้วค่ะ1วันของแม่ดื้อกับน้องพิมรี่พายแล้วก็ครอบครัวค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ